ที่จะได้เข้าสู่เกม Platypus Reclayed ถูกไหมไม่รู้ นี่คือเกมที่โคตรจะเก่า เก่ามาก แล้วเขาก็กลับมาทำใหม่อีกครั้ง เป็น remaster กราฟิกเปลี่ยนใหม่ ใช่แล้ว frame rate สูงมากเลย อันนี้เป็น demo อยู่ งั้นปะเล่นกันเลย เราเล่นโหมด hard สิ ผู้เล่นเก่าสมัยก่อนเราเล่นโหมด hard เราเป็นคนเดียวเราก็เล่นคนเดียว อันนี้คือสภาพยาน อ๋อจำไม่ค่อยได้เลย นี่คือยานต้นที่เราใช้นี่แหละ ยาน damage แรง เราเน้นยาน damage แรงไม่เน้น เร็ว สายหนึ่ง area หนึ่ง ควบคุมด้วยเมาส์ได้ โอเค คิดถึงจังเลยเกมเก่า ไม่เล่นเกมนี้มากี่ปีแล้วนะ จะนานมาก วู้ ยาบุรียังอยู่ จำไม่ได้ว่าภาคเก่าเป็นดินน้ำมันแบบนี้หรือเปล่าแต่น่าจะเป็นแหละเพราะเขา remaster ก็ต้องให้เป็นแล้วสิถูกไหม วู้ อันนั้นอะไร อ๋อ ลืม ยายต้องยิงเพื่อได้ของ ยังไงมาแล้วสตรอเบอรี่ขอบคุณ วู้ วู้ ไอ้บอสดาว หรือเปล่าวะจำไม่ได้โอ้ วู้ วู้ สวัสดี ไอ้กล้วย กล้วยเลย วู้ วู้ผลไม้เก็บผลไม้เป็นยาดีอวกาศเก็บผลไม้คืออะไรก็ไม่รู้วู้ ยิงยาสีส้มเฮ้ยอัปเกรด อัปเกรดเรียบร้อย เวลา17 วิเองเหรอ อัปเกรดต่อ อัปเกรดมีเวลาจำกัดหลบจุก มาดิเข้ามา หัวหมวดหาได้ง่ายตาย โอ้ยนี่ปืนอะไรเดี๋ยวจำไม่ได้ปืนชีส what the fuck มีปืนชีสด้วยเหรอ ยิงชีสไปเลยโอ้โคตรแรงชีสโคตรแรงเลยอะไรวะเนี่ย เอนี่คืออะไรอะ auto cannon โอ้ยปืนที่ยิงโคตรเร็ว เงาหมุนยิงหมุนเงา เกมเก่า จะไม่ตายเลยเป็นครั้งแรกที่เล่นแล้วไม่ตาย auto cannon โอ้ยเมื่อกี้กับโดน เบอร์มีปืนเบอร์เกอร์ด้วยเหรอ จำไม่ได้มีปืนเบอร์เกอร์ด้วย ปืนเบอร์เกอร์ยิง เบอร์เกอร์แรงนะหลบหลบหลบกระสุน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 โอ้ยิงเยอะๆขนาดนั้นนะโอ้ยิงเยอะดิโอ้ หลบได้ไงวะหลบได้ไงวะไอ้กล้วยผลไม้เก็บ ชีวิตเพิ่มเป็น6เนี่ยเมื่อไหร่ เอาว่าเอ้าอ๋อศัตรูหลุดไปบางตัว บอลศูนย์แม่ง เลเวล 1 area 2มาแล้ว เอ้ย ไอ้ ยาข้างคาวตายซะ ไม่เจอยาค้างคาวนานมาก เอ้ยขออาหารเพิ่มหน่อยหมดแหละ ไม่นะ power หมด ขอดาวหน่อย จะยิง ยิง ยิงถอยหลังเหรอยิงถอยหลังไม่ยิง อย่ายิง หลบหลบหลบจุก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 อย่ายิงไม่ยิงไม่เกือบ เอาดิเอาดิมาดิมาดิจริงมาเข้ามาเข้ามาเข้ามาวู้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 มึงหลบไปแก จะเก็บ 100% น่ะ มันไม่ให้กูเก็บอ่ะมันหนีกูไปแล้ว เอาเถอะแค่เดินยี่ ปืนโคตรเร็ว เอาผลไม้มา ขอบคุณสำหรับผลไม้ฟรี ผลไม้ ยิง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  ไม่สีพีนี่คืออะไรอ่ะอ๋อโซนิกโซนิกยิงโซนิก ยิงเอ้ยไม่ต้องมา อันนี้มันใหญ่เรื่องใหญ่คนเนี่ย เราสู้กับพวกคนไม่ใช่เหรอมันมีคนบินด้วยเมื่อกี้ คนตกจากยาน นี่ไง เฮดคืออะไร อู้ปีศาจล็อกเป้า ยิงปีศาจล็อกเป้าไปเลย เย้งนั่นแหละ อู้ ใหม่ๆยานเหลืองๆยิงมันอู้หลบหลบหลบอู้หลบหลบหลบอู้อู้หลบได้ไงวะเนี่ยอู้ หลบได้ยังไงหลบคนได้ไงวะอู้ อย่าเข้ามาอู้ อันแน่อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อันแน่ยิงไม่โดนแล้วตี ไม่เก่งกันนี่หว่าไม่เหมือนภาคแรกที่เก่งเลยดิ อ่อนแอ อู้กำจัดทัด95ตัวน้อยจัง เยี่ยโบนัส power หมดแล้วอะ area 3ด่านหนึ่งมันมีกี่ area จำไม่ได้ อันนี้คือยานอะไรอะ ยานบินตกเหรอ ยิงมันก่อนดีกว่าการพลาด ไม่ได้พลาดแล้ว แล้วมันจะมีทำไมในเมื่อมันบินขึ้นบินโลเกือบ มาอีกแล้ว โอ้หลบวู้ วู้ วู้อย่าหลบไม่ได้หลบได้แล้วโอเคหลบ ยิง หลบ หลบ ตายตายสัตว์แหละ อย่าไปไหนเฮ้ยเผาอัพ ยิงกระจาย ยิงโดนทุกตัวโดนทุกตัวโดนทุกตัววู้วู้วู้ มาดีมาดีมาดียิงมาเอ้ยเอ้ย มหาศาลด้วยความเร็วสูง มาดีเข้ามาเข้ามาจริงเข้ามาเข้ามาไม่กลัวหรอกเอ้ยอะไรอะ Rocket เอา rocket ดิยิงที่ใส่เลย ยิง rocket damage แรงกันตาย เก็บไอ้ดาวยิงดาว เจ้าดาวตายซะนั่นแหละ ไม่ได้หมดแล้วไป โอ้ยบอสใช่ไหม ยังไม่ใช่บอสแม่ง วู้วู้วู้ วู้ อย่าโดนนะ วู้ วู้ วู้
Power down.
รอดได้ยังไงก็ไม่รู้เนี่ย มาหมดแล้วแม่งพลัง ไอเฮช
Homing missile.
โฮมิงปีศาจ
Homing missile.
โฮมิงปีศาจ โฮมิงปีศาจโฮมิงปีศาจ ตายซะโอ้มีป้อมปืนนี้ด้วยเหรอเนี่ยจำไม่ได้ ฆ่าบ้านโฮมิงปีศาจฆ่าบ้าน วู้ ฆ่าบ้านโฮมิงปีศาจ ไอ้ยาชมพู โอ้หลบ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 นั่นแน่ยิงไม่ได้หรอก ไอ้นั่นแน่โอ้หล่นเต็มหน้าเลยโอ้ตายครั้งแรกบ้ากล้วยชัดเอ้าตายอีกแล้ว เริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้วมันเริ่มมายากแล้วโอ้ my god กล้วยกูเก็บผลไม้แป๊บ ไอ้ยิงกูมันเยอะไปแล้วมันเยอะไปแล้วไอ้ตัวนี้ ผลไม้ ผลไม้ อย่าบินหนีนะ บินไปแล้ว Evolution ได้แต้มน้อยลงยังไงไม่รู้อะ เอาได้แต้มโคตรน้อยเลย เหนียว Demo complete อ่ะแค่นี้เหรอ เอ้าไม่แค่นี้เหรอ demo อ้าว จบแล้ว อ้าว อ้าวจบแล้วอ้าว โอเค ขอจบคลิปไว้ในพีนี้แล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเกมโคตรจบโคตรไวเลย demo โคตรสั้นแล้ว8 นาทีพอดีไปอย่างงี้กูตัดอะไรได้บ้างอะตัดอะไรไม่ได้เลย ไปละบ๊ายบาย